หนูเคยโทรไหม
ไม่เอาค่ะ
เพราะว่ากระตกดีดี ตกไปข้างนี้ล่ะ
ทางอื่นก็สิท่วมเนาะ
มันบ่มี
เช้าๆเป็นตาขายดีเนาะจ้ะ
นะ
เช้าๆเป็นตาขายดี
มันก็พอได้เรื่อยๆ ส่วนมากก็มีแต่ขาประจำก็หลาย
ขายอยู่เส้นนี้ตลอดบ่ค่ะ
ขายหม่องนี้หม่องเดียวนี่ล่ะ
หรือไปเรื่อยๆอ๋อมาจอดตรงนี้หม้องเดียวเพราะหนูย่างมาตั้งแต่พู้นแต่ข้างเซ็นทรัลพู้นเดะ
หม่องนี้ละหม่องเดียวนี่ นี่ล่ะมันบ่มีพ่อค้าแม่ค้าบ่
<laughs> ส่วนมากก็มีแต่ผลไม้เนาะกับ
อืมทางมาบ่มี
เอาข้าวเหนียวจักสามถุง
กินหลายคนบ่
ค่ะ
ป้า อ่อมหมูให้อ่อนหน่อยเด้อ
จ้ะ จ้ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องมากินข้าวจ้ะทุกคนค่ะ คนนอนก็นอนไปอ่ะกินค่ะ
นี่
ก็สิมีปลาดุกย่างนี่ปลาดุกย่าง
แล้วก็ปลานิล
ย่างจริงๆ แล้วก็ปลานิล ปลานิลตัว
ที่ หั่นครึ่ง
น้อยๆหั่นครึ่งพะนะเพิ่นว่าพวกโอ้ยใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
แล้วก็ใหญ่อยู่
แล้วก็มีอ่อมค่ะมีอ่อม
อืม
อ่อมเนื้อเนาะ มีจะให้กินปลานิลก่อน
แล้วทำไมเป็นถ้วยสอง
มันจะรั่ว ฮ้อนฮ้อนอยู่เด้อทุกคนอ่ะลองปลานิลก่อน
งอม อร่อย
เป็นยังไง เอาหนูกินเองได้ไหม
อือฮึ
โอ้ยปุด เอาฉีกเลยลูกหยิบได้เลย คุณแม่หิวข้าวปลาดุกแซ่บ
อือฮึ
แล้วเรากินตัวนี้อันนั้นไม่ให้พี่ อ่อมแซ่บ ยายเราเฮ็ดแซ่บ อ่อมใส่ผักกาด ใส่กะหล่ำใส่หอม หอมใบมะกรูดผักชีลาว มะเขือ ใส่อย่างละนิดละหน่อย กินเลยค่ะกินเลย
ปลานิล
เป็นปลาดุก สวด อันนี้เนื้อปลานิล อ่ะ ระวังก้าง อันนี้หนูชอบอันนี้มากกว่าอันนี้เหรอ
ชอบน้ำด้วย
แต่อันนี้ก็อร่อย
ชอบอะไรนั้นเหมือนกัน
ระวังก้างตรงหลัง ถ้าขอบๆยิ่งมัน ก้าง ต้องระวัง อันเล็กๆก็มี แซ่บ ไม่ทำให้ <coughs> นี่ไงมันไม่ฉีกให้แล้วเนี่ย ไปฮะ ง่ายเอา หยิบไปเลย ซื้อข้าวเหนียวมาน้อยเกิน เหนื่อยเพิ่งกลับมา มันจะไปเล่นน้ำรอก็ได้นะลูก ไม่ต้องรอใคร กินปลาอันนั้นก็ได้
อิ่มแล้ว
โอเค ไข่ปลา ไข่ปลาดุก กินไหม
เล็กๆ
มันเล็ก มันจะกรุบๆ ข้างใน อร่อย ไปละ บ๊ายบาย